สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่เจ็ดเดือนแปดปีหกแปดนะครับผม นะทุกคนนะเมื่อวานนี้นะไม่เข้าเลย สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมไม่หนึ่งนะ ไม่มีมาเลยทุกคนนะ ไม่มาซักกระโตเลย ขอแก้มือใหม่นะครับนะครับผม มาแก้มือใหม่ละกันเนาะวันเนี้ย ฮานอยนะครับสามฮานอยวันนี้ก็จะเป็นสี่ นะวันนี้ให้สี่นะ สี่นะครับก็จะมีสี่ ก็จะมีสี่แปด สี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่ หก สี่ ห้า สี่หนึ่งแล้วก็สี่ สี่สองเนาะ ไม่มีแต่สี่สามกับสี่สี่ นะเมื่อวานนี้หลุดนะวันนี้ก็ ขอให้มาละกันนะสำหรับ สูตรเม็ดเดียวนะ ขอเน้นเป็นพิเศษแล้วกันเนาะ พิเศษกับปกตินี่แหละสองฮานอยนี่แหละ เหมือนเดิม สองฮานอยนี่แหละนะขอให้มีสี่มา เมื่อวานนี้เลขออกแต่เบิ้ลเนาะ ออกแต่เลขเบิ้ลนะเมื่อวานเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับสี่หาง สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์นะครับสำหรับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสามนอย สูตรเม็ดเดียวสามฮานอยนะก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ